กู้เงินสู้ด้วย โอ้ยสับอ้าวสวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่กับผม Melody คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับไลน์ Get Rich หรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้แน่นอนว่าพวกเราจะมาขยี้ นะครับผมพวกเราจะมาขยี้เฟนะครับผมก็ ไม่ได้ขยี้เฟนะขยี้ไวเฟนะครับผมก็เซตที่ผมจัดแน่นอนว่าผมมาเล่นน้องชูชูนะครับผม เซตที่ผมจัดก็จะเป็นเซตตามนี้นะครับผมก็จะมี เครื่องควบคุมการเวลาแล้วก็มีหมวกป้องกันมีโดรนมีแม่เหล็กนะครับผมเรามาดูความสามารถของน้องชูชูกันนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะทำการสับเปลี่ยนนะเอาจริงๆเล่น3ครั้งแต่ turn ละหนึ่งใน turn ละครั้งอ่ะ จะมีการสับเปลี่ยนตัวละครแน่นอนว่าผมจะมาขยี้ให้หนักเลยเพราะว่าไวเฟรคือแบบทำเซตแบบโอ้โหสาย victory ก็อย่างนี้อย่างนี้แม่งขยี้จัดอ่ะเดี๋ยวผมจะมาขยี้คืน นะครับผมก็ skill ก็ตามนี้นะครับผมก็ skill ผมจะไม่อ่านนะผมจะไม่อ่านเดี๋ยวก็จะรู้ว่าวันเนี้ยผมจะมาขยี้หนักแน่นอนเพราะว่าเราเล่นกัน3ตัวด้วยกันนะครับผม
ครับผมตาแรก
โอเคก็มาเจอโอ้โหเผยเพยถูกปลูก โอ้โหตายมาแต่อย่างน้อยวันนี้ก็ต้องมาแบบโอ้โหจี้เดี๋ยว ผมอ่านจี้นะครับผมจี้ที่ใส่ก็คือ1อุปกรณ์แบบสายรับออฟชารับโลก2เครื่องกำเนิดหลุมดำทรงพลังออฟเพิ่มค่าผ่านทาง3หมวกนักซิ่งออฟแต่นางฟ้าและ4แบตเตอรี่สยองขวัญออฟบัตเตอร์ฮังเกอร์แม่ โอ้โหน่าสนุก มาเลย เดี๋ยวเจอไอ้ ไม่ออก ทอย99เดี๋ยวผมจะ ชิวๆอ่ะแต่ว่าก็อย่าชิวมากกันตัวก็น่ารำคาญอยู่นะไอตัวเผยๆถูกๆอ่ะจริง2ออก5เนี่ยmy god โห ฝนตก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 ลูก ฝนตก บอทที่เจอโอ้โหบอทน้ำ7เดี๋ยวนะ10ทอย2โอ้โหได้เบิ้ล6อุ้ยยาวไปยาวไป สร้างครับ น่าจะออกทอย10ทอย10ได้ปะ10ครับ โอเคเบิ้ลอยู่ยังสวยอยู่แม่ โอ้โห ทอย โอ้โห5ได้5เดี๋ยวอะไรเอ้ยนางฟ้าเอามาจบเทิร์นโอ้โหสร้างอะไรมากยากอยู่7ครับผม ทอย2โอเค แล้วก็ เดี๋ยว สร้างปึ๊บทอย4ครับ4 5ก็ได้โอ้ double 10เดี๋ยว โอ้ my god โอ้ my god เดี๋ยวโอ้ my god เดี๋ยวใจเย็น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 น้องใจเย็นโอเคได้9โอเค เปิดมาได้ โคตรสุดยอดเลย7จะว้าไปไหนว้าไปไหน ซื้อเมืองด้วยโดนก็ปีเงียบด้วยโดนจ๋าโอ้เดี๋ยว ทอย9หรือ10โอเค9ครับยังได้อยู่ ผมจะสร้างครับ นี่เครื่องควบคุมการเวลาไม่ค่อยออกอะเนี่ย เครื่องควบคุมการเวลายังไม่ออกอะโอ้โห11เดี๋ยวผมจะ ทอยเฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยว ไม่เนียนเลยไม่เนียนเลยเดี๋ยว ทอย2ครับ เบอร์10เอ้ยเดี๋ยวโอ้โหไปไกลเกิน โอเคทอย2โอเคได้10ยังถือว่ายังได้อยู่ โอ้โหไม่ออกเวละ11แน่นอนอ่ะ7โอ้ยแพ้ แพ้แล้วก็ เอาต่อด้วยหลังแกน้องอะเนี่ย หลังแกน้องอะนะ โอ้โหแลบลิ้นได้เดี๋ยวเทิร์นหน้านะถ้ามึงยังอยู่นะเทิร์นหน้าอยู่นะกูนี่เก็บไม่เลี้ยงไอ้เหี้ย3โอเคโดนก๊อปปี้ก็ เงียบนะ โดน เสร็จกูเสร็จทอย10ครับไม่ต้องกลัว โลกไม่ต้องกลัวหลุมดำกระจิกกระจ่อยแค่เนี้ยไม่ต้องไปกลัวโลก ไม่ต้องไปกลัววันนี้ ไม่ต้องไปกลัวเดี๋ยว มึงอยู่กูก่อนนะ10ครับโอเคได้อยู่ สร้างตรงนี้ ปึ๊บโอเคสร้างโอเค มา ตามแสบมากเลย ถือว่าเป็นตัวที่เล่นยากอยู่นะเอาจริงๆ ทอย7เอ้าทอยเลยเป็นเพี้ยนอะ ตอนเพี้ยน2ออก5ออก4ตาย คือเหมือนไม่ได้ใส่มาเอาจริงๆเครื่องควบคุมการเวลาเนี่ย โอ้โห กลัวปะล่ะ เดี๋ยว โอ้ย7เดี๋ยวผมจะ ทอย12นะครับผม ทอย12ไปโอเค ได้อยู่ ไม่เตะมึงยกคืนนะเอาดิ เอาสิ ทำอะไรได้จะทำอะไรเราได้เอาจริงๆ ปรบมือด้วยเดี๋ยวกูส่งแม่งเลยตัดไฟครับโอเคเดี๋ยวผมตัดตรงนี้ก่อน กูหยิบไอรินอยู่มึงหนาวถ้ากูหยิบไอรินอยู่มึงหนาวใจเย็นกูหยิบไอรินมาเมื่อไหร่นะหนาว เนี่ยอยู่ก่อนได้เลย อยู่ต่อเลยได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์ เย้ มาดูครับเดี๋ยวทอย12เอาจริงๆนะคือแบบ ว่ามันคุมยาก12โอ้มาเบิร์น10ครับยังได้อยู่ เดี๋ยวกูทอย5แม่งเลยมันไส้ มา เตะได้ไหมเนี่ย นั่นแหละกูมึงอยู่ที่เดิมเลยอยู่ที่เดิมเลยแหม ส่งอะไรนะสติ๊กเกอร์อีโมจิ กูส่งนี่เลยครับผม โอ้ยมันง่ายเกินไป ง่ายเกินไปไอ้น้อง เอาจ่ายเงินมาทอย2 2 4 10โอเคยังได้อยู่ไปอีกทีนึงไอ้ ชอบ เดี๋ยวผมจะขายเมืองโอเคตัดครับกูเงินสู้ด้วย โอ้ยสับอ้าวอยู่ก่อนนะอยู่ก่อนนะถ้าไม่อยู่มึงสนุกกับกูไม่ต้องห่วงอยู่ก่อน มึงเอาต่ออีก เอาสิมึงอยู่ต่อเลยได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์ อยู่ต่อเลยได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์ เสร็จกูแน่ๆถ้าเธอไม่รีบไปแล้วเดี๋ยวมึงจะเตย เพราะเฟ เสร็จกูแน่พูดเลยวันนี้กินหมู วันนี้กินหมูเอาไปดอกนึง ส่งอีโมดิ ส่งอีโมดิแน่จริงอ่ะอย่างนี้แม่งไม่เสือกไม่ส่งทอ โอ้โห เก่งเก่งแต่ตัวอ่อนตัวโหนนี่เงียบกิ๊บ ตัวโหนนี่เงียบกิ๊บเงียบอย่างไก่กาโท ออยสี่ครับโอเคได้อยู่มา โอเคจบเทิร์นเอาละ งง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 ง ไปไม่เป็นนะดิ ไปไม่เป็นไปไม่เป็นเดี๋ยวเลือกเมืองป้องกันเอาซิ เอาสิผมถอยห่างเธอเลยครับไม่ต้องห่วงผมอยู่เฉยๆได้ ซื้อเมือง <laughs> ไปไม่เป็นแม่งไปไม่เป็นดูออกเลยเนี่ยแม่งไปไม่เป็นเอาจริงๆคือถามว่าดูออกนี่คือแบบตอนแรกคุณจะเห็นว่าไอ้เกมแม่งส่งอีโมจิมารัวๆเว้ยแต่พอเกมต่อมาไอ้เหี้ยแม่งไปไม่เป็น <laughs> แดกเลย <laughs> ส่งอีโมดีนะ ส่งอีโมดีนะจัดไปหนึ่งซิงเกิลเดี๋ยวแป๊บนึง4ครับ โอเค จ่ายเงินก่อนจ่ายมานี่ก่อน ก่อนจ่ายมานี่ก่อนเดี๋ยว ให้มึงโอกาสนะกูให้มึงมีโอกาสอยู่นะ ยังโกโซอีก จัดไปหนึ่งซิงเกิล ซ่ากับซ่าไม่ซ่ามาซ่าคนนี้